ความรักจะลงตัวเมื่อไหร่ ช่วงเวลานี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ความรักของคุณดูนิ่ง หรือว่าความรักของคุณค่อนข้างจะคบกันมานานแล้ว หรือคุณสงสัยในความสัมพันธ์นะคะว่าความรักของคุณตอนนี้จะลงตัวเมื่อไหร่ มีโอกาสที่จะถึงขั้นได้แต่งงานหรือไม่ หรือคู่ที่คบกันอยู่แล้วอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว อาจจะมีความสงสัยว่าเมื่อไหร่จะมีความสุขจริงๆสักที เมื่อไหร่ความรักจะลงตัวในหลายๆเรื่องนะคะ เรามาดูไปพร้อมกันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ หากตรงกับสิ่งที่คุณอยากรู้เราให้พี่ไพ่เดอะสตาร์ช่วยทำนายนะคะ ว่าความรักของคุณจะลงตัวเมื่อไหร่ Ace of Swords Ace of Cups และ Two of Pentacles เดี๋ยวแม่หญิงขอเปิดไพ่เพิ่มอีกหนึ่งใบค่ะ The Star จากชุดไพ่ที่ขึ้นมานี้นะคะ ความรักจะลงตัวเมื่อไหร่เป็นการตัดสินที่ชัดเจนและเกิดการยอมรับการเปลี่ยนแปลง ความรักจะลงตัวได้ก็ต่อเมื่อคุณทั้งคู่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ร่วมกันคือ คือช่วงเวลาก่อนที่ความรักจะลงตัวคุณต้องผ่าน ความรู้สึกที่อาจจะเจ็บปวด แต่จำเป็นที่จะต้องพบเจอ บางครั้งอาจถึงขั้นเดินจากลากัน ในช่วงเวลาที่รู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่พอใจอะไรบางอย่าง และสิ่งที่คุณต้องทำร่วมกันก็คือการตัดหรือการปล่อยสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค้างคาออกไปนะคะ กล้าที่จะเดินจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรืออาจจะรู้จักที่จะปล่อยวางมากขึ้น จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่ลงตัวเมื่อคุณเลิกยึดติดกับความสัมพันธ์เก่าๆ ความหวังที่ไม่เป็นจริง หรือรูปแบบความรักที่ไม่เติมเต็มหัวใจให้กับคุณและเขานะคะ การเดินออกไปจากสิ่งที่คุ้นเคยจะนำจะนำพาสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาเสมอค่ะ ความรักของคุณกับเขาจะลงตัวก็ต่อเมื่อการใช้เหตุผลการสื่อสารที่ชัดเจน ตรงไปตรงมาเมื่อเลิกพยายามที่จะยื้อสิ่งที่ควรจะจบให้จบลงไปและเริ่มเดินหน้าสู่เส้นทางใหม่ด้วยเหตุผลและความเข้าใจต่อกัน ช่วงเวลาแห่งความลงตัวคือช่วงเวลาที่หัวใจของคุณได้รับการเยียวยา คุณมีพลังบวกที่จะสามารถดึงดูดความสัมพันธ์ที่ใช่เข้ามาในชีวิตค่ะ แล้วความรักของคุณทั้งคู่จะลงตัวมากขึ้น แม่หญิงขอเป็นกำลังใจให้คุณทั้งสองคนนะคะ ขอให้ความรักของคุณมีแต่ความรักและความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจและให้อภัยกัน นั่นจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความรักของคุณลงตัวค่ะ ฝากกดติดตามกดพิมพ์น้อมรับคำทำนายกดหัวใจและคอมเมนต์ให้แม่หญิงด้วยนะคะ